วันนี้เสนอเมนูอ่อมเนื้อครับเพื่อนๆ ได้เศษเนื้อมาอ่อมนะครับเนาะ ก็มีกระเทียม พริกแห้ง พริกสด ผักอีตู่นะครับ แล้วก็เศษเนื้อแหละครับ ครับ ผักอีเลิศนะครับเนาะ แล้วก็บักเขือ ผักหอมครับ ตะไคร้ครับเพื่อนๆ ไปชมกันเลยครับ หั่นตะไคร้นะครับเนาะ เพื่อนๆ เนาะ นี่ครับตะไคร้ หั่นเลย ถ้าตำมันจะนั่นนะครับเนาะ ฝากนี่ก่อน ถ้าตำมันจะสิเป็นแหลกๆ เลยบ่ ผมเลยบ่ตำนะครับเนาะ ใส่บักเขือบัดนี้ เขือเป็นซีเลยครับ เขือนี่ แกงอ่อม โอ้ โดนเลยนะครับ บ่ได้กินแกงอ่อมเนื้อนี่ครับ โดนแล้ว เพราะว่าพี่สาวเพิ่นบ่กินเนื้อนะครับเนาะ ก็เลยส่วนมากก็กินหมู กินไก่ กินปลาครับ แต่ว่าก็โดนเทื่อก็กิน นี่ก็เป็นเฮ็ดกับข้าวแลงนะครับเนาะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นบ่กินข้าวแลงนำ เฮาก็เลยจัดเมนูอ่อมเนื้อ โอ้ หน่วยใหญ่ครับ หน่วยนี่ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นผักอีเลิศนะครับเนาะ นี่ธรรมดาใส่อ่อมม้าม อ่อมน่องนะครับ ผักอีเลิศนี่ นี่ครับ มีใส่อ่อมเนื้อ มีรสหวานๆ เนี่ย ต่อด้วยผักหอมครับ ขาดบ่ได้หอมนี่ นี่ครับ ต่อไปฮะก็ตำบักพริกนะครับเนาะเพื่อนๆ ใส่หน่อยนึง พริกสด เอาเผ็ดจักหน่อยนะครับเนาะ จัดจ้าน ตำบักพริกแหลกแล้วกระเทียมลงไปนะครับเนาะ สี่หน่วย สี่กีบ นี่ครับ ตำยากหน่อยจักหน่อยครับ อะไรนะครับเนาะ นี่ครับ สีสันสวยครับ เอาละ ขึ้นหม้อเลยครับบัดนี้ เนื้อลงไปเลยครับเพื่อน เศษเนื้อ ตามด้วยพริกที่เราตำนะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเพี้ยน ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายก็เค็ม <laughs> เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เอา เกือบมันลืมใส่เกลือเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ใส่เกลือจักหน่อยนึง เกลือแล้วก็ผงชูรสครับเพื่อนๆ ใส่จักสองผงกิลงไปโค้นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ตามด้วยพริกสดเนาะ ผมบ่ใส่เบิดดอก ผมว่ามันสิเผ็ด ผมใส่พวกสีสัน ส่ำนี้แหละครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้นะครับเนาะ เพื่อนเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ เอาขึ้นเตา ปิดไฟเลยนะครับเนาะ คั่วเลยนะครับ ย่านปลาร้าบ่ถึงครับ ใส่ของจักหน่อยลงไปอีก ใส่น้ำปลาร้าเจ๊ดังลงไปอีก โอ้ กลิ่นหอมครับเพื่อน หอมตะไคร้ หอมปลาร้านะครับเนาะ โอ้ ใส่ไปรสแบบนี้ เสียดาย เกลือลงเลยนะครับเนาะ เนี่ย รอหม้อฮ้อนจักหน่อยครับ คนอีกจักรอบหนึ่งเนาะ อ๋อ เติมหม้อเลยครับเพื่อน น้ำแห้งก็เติมน้ำเลยนะครับเนาะ ถ้วยหนึ่งพอดีเลย วันนี้เฮาก็รอหม้อเดือดนะครับเนาะเพื่อนๆ เนาะ จักหน่อยครับ อดใจรอสักนิดนึง หม้อกำลังเดือดครับเพื่อนๆ เดือดจักหน่อยก่อน คนนะครับเนาะ ครับ มะเขือสุกนะครับเนาะ คนแล้วครับเพื่อนๆ หอมจั๊วะๆ เลยเนาะ ซิมก็จักบาทนะครับเนาะ พอดีเป๊ะเลย รสชาติก็พอดีเลยนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิใส่ผักเข้าไปเพิ่มนะ ย่านมันจืดก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดน้อยนะครับเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผักครับ เอา บักเขือก็สุกได้ที่เลยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งครับ พญาผักครับ ผักหอม ผักอีเลิศ ผักอีตู่ครับเพื่อนๆ ใส่ลงไป นี่ครับ ว่าสิใส่ฮอดชาม <laughs> นะครับ นี่บักเขือเพิ่นก็สิเปื่อยพอดี ถ้าบักเขือเปื่อยกว่านี้ก็สิคนบ่ได้นะครับเนาะ บักเขือมันเละ ต้องเอาจักหน่อย พอได้ยำกรุบๆ แต่ว่าผู้ใดมักเปื่อยก็เฮ็ดโดนๆ นะครับเด้อ ต้มโดนๆ ซิมมืออีกจักบาทกันนะ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ เอา ปิดไฟเลยครับ เรียบร้อย โอ้ ชามใหญ่ๆ เลยครับเพื่อนๆ โอ้ ปาดโถ ว่ามันกินเบิดหมู่บ้านครับเพื่อนๆ จัดก่อน มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อเพื่อนๆ สวัสดีครับ